สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ By Summer ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานไสไม้ไทยรุ่งเรืองนะคะ ไปค่ะ
ข้างอยู่เนี่ยเนี่ยหนูเนี่ย มันมีใบข้างอยู่เนี่ย นะ
คุณลุงคะเขาถามหน่อยนะคะว่าทำไมถึงทำอาชีพนี้
โอ้ทำไมถึงทำอาชีพนี้เหรอเออสมัยก่อนนี้ สมัยก่อนนี้เออ เตี่ยทำลงเรื่อย
อ๋อ
นะเตี่ยทำลงเรื่อย นี่เตี่ยเขาก็เลิกลงเรื่อยเราก็เคยอยู่กับไม้มานานแล้ว ก็เลยเลือกอาชีพนี้
อ๋อ เป็นอาชีพที่สืบเนื่องจากบรรพบุรุษเลยใช่ไหม
เออใช่แล้วเนี่ยเป็นอาชีพที่ต่อเนื่องกันมา
คุณลุงคะคุณลุงมีความสุขเกี่ยวกับอาชีพนี้ไหม
นะ
เวลาทำอาชีพนี้แล้วคุณลุงมีความสุขไหม
ประสบความสำเร็จ หรือยังไง
มีความสุขที่ทำงาน
อ๋อต้องมีสิลูกคืออาชีพไหนเนี่ยถ้ามันเป็นงานของเรานะ นะถ้าเราเรารักมันปั๊บเนี่ยนะ เราก็จะมีความสุข
อืม
แล้วถ้า
ลุงทำมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย สิบเจ็ด
โห
กี่ปีแล้วลูกสี่สิบกว่าปีแล้ว
ยังไม่ได้เกิดเลยอะ
สี่สิบเจ็ดปีหนูยังไม่เกิดเลย
นะ ไม่รักอาชีพนี้ได้ยังไงรู้ลูกหนูลุงทำมาตั้งสี่สิบกว่าปีแล้ว นะ
ค่ะ
แล้วก็
ถ้าให้เลือกได้อะค่ะจะทำอาชีพอะไรคะ
ฮะ
ถ้าสมมติว่าแบบไม่สืบเนื่องมาจากเตี่ยจะทำอาชีพ
คุณลุงอยาก
เอ
อะไรคะ
อไม่รู้นะลุงนี่เคยไปเรียนไอ้นั่นมา เรียนวิธีการเลี้ยงตัวไหม
อ๋อตัวใหม่ที่เอาไปทอป่ะคะ
อ๋อ
ไหมที่ไปทอผ้าครับลูก
แต่ก็เสี่ยงมาทำอาชีพ
ทีนี้มันไปอะไรก็ไปไปเปลี่ยนแปลงอีตอนที่พวกพวกกันเอ้ยมึงทำไมไม่ทำไม่นี่มึงทำไมไม่ทำไม่นี่ใช่ไหม
ผล
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเบื่อโรงใสที่มีอยู่แล้วสองโรง เขาเบื่อว่าทำงานช้า ทำงานอย่างสมมติว่างานอย่างเนี้ยทำต้องสองวันสามวันเสร็จอย่างเงี้ยแทนที่จะทำวันเดียวเสร็จ ก็เบื่อเพื่อนๆก็เลยชวนนะชวนนะชวนก็ตกลงก็เลยทำที่นี่พอมาทำที่นี่ปั๊บลุงก็ไปเลี้ยงใหม่ไม่ได้เลย
คุณลุงคะขอทัศนคติที่มีต่ออาชีพหน่อยได้ไหมคะแบบ เป็นอาชีพที่ต้องทำเกี่ยวกับอะไรต้องใช้อะไรบ้าง ความรู้สึก
เออคณะกติ
เกี่ยวกับอาชีพ
หนูต้อง <coughs> หนูจะไปทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่หนูต้องต้องต้องศึกษาให้มันเข้าใจก่อนนะ ศึกษาว่า เรา เราจะทำอาชีพเนี้ย เราจะสู้เขาไหวไหม อาชีพอย่างเงี้ยอย่าง อย่างลุงคิดว่าลุงจะทำอย่างเงี้ย แต่ลุงก็ ลุงก็สามารถจะทำได้ก็เพราะว่าลุงเคยผจญชีวิตกับมันมา
เพราะอาชีพนี้ใช่ไหมคะ
ชอบมากอาชีพนี้เนี่ยเพราะว่าลุงอยู่กับไม้มาตั้งแต่เล็กจนโตนะ ลุงอยู่กับไม้มา
เพราะฉะนั้นก็เลยทำได้ดี
คุณลุงคะถ้าเขายังไม่มีเครื่องมือแบบเนี้ยค่ะเมื่อก่อนเขาใช้อะไร
เมื่อก่อนก็ใช้มือใส่ไง
เป็นเครื่องอะไรเล็กๆเหรอคะ
กบ กบใส่ไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
มันก็จะช้ากว่าใส่วันนี้
อันนี้อันนี้มันมาทีหลังสมัยก่อนนี่มันเป็นกบมือใส่อะ ไม้แผ่นนี้ก็ใส่นั่งใส่อยู่คนเดียว
แล้วตอนนี้ยังมีให้เห็นไหมคะ
นะ
เครื่องเครื่องใส่อะ
ทำไม
อยากเห็น
เนี่ย
กบ
โอ้เครื่องใส่กบตัวนั้นนะเหรอ อื
หายไปแล้ว
ม มันจะไม่ไม่อยู่ให้เห็นแล้วมั้ง
คือกบใส่ไม้นะคะ ว้าว กบไฟฟ้า
โอ้
กบไฟฟ้า
อันนี้คือรุ่นใหม่แล้วอ่ะ เดี๋ยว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 
เก็บเลย